เดี๋ยวจะพาไปดูเหตุการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก่อนเลยนะคะ
อืม
ขึ้นมาแบบนี้ก่อนเลย คือมีชาวประมงค่ะ ไปพบศพไร้หัวเกยตื้นมาที่หาด
โอ้
นี่ก็หลอนสุดแล้วนะก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัย
ครับ
กู้ภัยมาปุ๊บปรากฏอ้าวศพหายไปแล้วนะคะทำยังไงดีทีนี้
ค่ะ
ก็พยายามค้นหากันตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะคะ จนกู้ภัยรู้สึกว่าเอ้ย จะเจอไหมเนี่ยก็เลยเหมือนพูดอย่างเงี้ยว่า อ่ะถ้างั้นจะกลับแล้วนะ
อ๋อ
พูดลอยๆไป
พูด
พูด
เฉยๆ
ลอย
ถ้างั้นจะกลับแล้วนะ
อย่างเงี้ย
ถ้าอยากให้ช่วยก็ขึ้นมาละกันอย่างเงี้ย
ๆอืม
ค่ะ
ปรากฏว่าสักพักชาวประมงวิ่งหน้าตั้งมาค่ะ
เจอไหม
บอกว่า ตกเบ็ดแล้วก็เจอหัวมนุษย์
อืม
เท่านั้นแหละค่ะ ความโกลาหลเลยเกิดขึ้นนะคะเอาไปดูบรรยากาศกันค่ะ
อยู่
อ่าสมมติว่าปลาดึงมันไม่ใช่
เหรอแล้วเกี่ยวขึ้นมา
เละ
เละเลยเหรอ
อ่า
เกี่ยวตัวหรือเกี่ยวหัวคะ
หัวต้นหัว
หรือหัวเป็นผู้หญิงผู้ชายรู้ไหม
มันโอ้ ดูไม่ออกนะฮะแต่ผมสั้น
แต่ผมสั้นผมสีอะไรอ่ะ
สีดำครับ
ผมสีดำแต่ดูไม่ออกผู้หญิงผู้ชายเหรอ
ครับ
นี่ค่ะนายจ้อยอายุ 36 ปี เป็นผู้ที่เจอศีรษะของมนุษย์นะคะเล่านาทีที่พบบอกว่ากำลังตกปลาอยู่ที่ชายทะเลชุมชนเรือเล็กบ้านหนองแฟบสามัคคีอยู่ในอำเภอเมืองระยองอะค่ะจู่ๆเบ็ดของเขาเนี่ยรู้สึกมันหนักๆนะตอนแรกก็นึกว่าปลาติดก็ดึงขึ้นมาปรากฏว่าพบว่าเป็นหัวคนนะคะแล้วสภาพก็อย่างที่นายจ้อยเขาเล่าไปเมื่อกี้นะคะพยายามจะเอาขึ้นมาแต่มันหนักจนเบ็ดมันขาดไปแล้วก็เขาเล่าว่าจุดนี้เนี่ยเฮี้ยนนะก่อนหน้านี้ก็มีศพลอยมาติดอวนแล้วนะคะก็เลยรีบไปบอกกู้ภัยที่กำลังค้นหาในทะเลเนี่ยนะคะคราวนี้เล่าย้อนไปคือตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานตลอดทั้งวันกู้ภัยวุ่นลาดตระเวนกลางทะเลในสภาวะก็คือคลื่นลมก็ค่อนข้างแรงนะคะหลังมีชาวประมงแจ้งว่าพบศพไม่มีหัวไม่สวมเสื้อผ้าก็เลยขับเจ็ตสกีค่ะแล้วก็ขับเรือกันออกไปนานหลายชั่วโมงเหมือนกันจนบ่ายเลยนะคะทางศูนย์ก็เลยสั่งแจ้งยกเลิกปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยระยองก็เลยพูดขึ้นมาแบบนี้ค่ะบอกว่า จะกลับแล้วนะถ้าจะให้ช่วยก็รีบๆขึ้นมาพอพูดแบบนี้ปุ๊บขณะกำลังขับรถออกไปชายหาปลาวิ่งมาบอกว่าตกได้ศีรษะคนก็เลยรีบนำเรือและเจ็ตสกีขับมาวนหากันอีกรอบนึงแต่ก็ไม่เจอค่ะคนตกปลาบอกว่าหัวมันหนักก็เลยหัวมันก็เลยคงตกไปอีกนะคาดว่าน่าจะลอยไปติดอยู่ใต้สะพานเก่าก็เลยแบบคิดว่าไม่อยากให้กู้ภัยกลับละมั้งอยากให้อยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะนี่เป็นความเชื่อนะคะก็ยังคงต้องรอให้ลอยขึ้นมาอีกครั้งคือประเด็นก็คือตอนนี้ร่างกับหัวมันลอยกันอยู่คนละที่นะผุบๆโผล่ๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางกู้ภัยเองก็ไม่ละความพยายามเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ขณะที่คืนก่อนหน้านี้อันนี้ก็มีอีกเรื่องเล่าหนึ่งมาอีกเขาบอกว่ามีคนออกเรือหาปลาเกิดเรือล่มอยู่กลางทะเลเกาะถังน้ำไว้ตั้งแต่เช้าจนมืดเลยค่ะคราวนี้มีเรือประมงไปเจอและช่วยกลับขึ้นฝั่งมาได้สภาพที่พบก็คือตัวซีดปากสั่นเลยนะคะท่านนี้ปลอดภัยดีคือโอเคอยู่นะคะชาวประมงฝากย้ำเตือนเลยค่ะช่วงนี้จะออกเรือออกทะเลดูคลื่นลมกันสักนิดนึงนะคะแล้วก็เช็คสภาพเรือให้พร้อมรวมไปถึงเช็คร่างกายของตัวเองให้พร้อมด้วยค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ